สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของพุทธศาสนาสุภาษิตนะฮะเป็นเรื่องที่อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับก็คือเรื่องของพระธรรมนั่นเอง นะครับ ก่อนอื่นนะฮะเรามาแสดงความคิดเห็นร่วมกันก่อนว่านักเรียนคิดว่าพุทธศาสนาสุภาษิตนะฮะหรือคำพังเพยในภาษาไทยนั้นมีความเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรนะครับ คำตอบก็คือ มีลักษณะคล้ายกันนะครับเพราะว่าสามารถนำข้อคิดนะไม่ว่าจะเป็นพุทธศาสนสุภาษิตหรือว่าคำพังเพยนะก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันเราได้นะครับ ดังนั้นในเรื่องที่เราจะเรียนกันต่อมานะฮะนะฮะก็เรื่องของพุทธศาสนสุภาษิตก็คือ นักเรียนต้องเข้าใจความหมายก่อนว่าพุทธศาสนสุภาษิตนั้นหมายถึงอะไรนะฮะ พุทธศาสนสุภาษิตก็คือแยกมาจากสองคำก็คือพุทธศาสนากับสุภาษิตก็คือสุภาษิตทางศาสนานั่นเองนะครับที่มีการกล่าวไว้นะฮะแล้วก็มีความนะฮะความในที่มีการแฝงข้อคิดคติเตือนใจให้กับเรานะฮะ ดังนั้นการกำหนดให้นักเรียนในศึกษาในในระดับม ห้า นี้จะเรียนอยู่อยู่ทั้งหมดอยู่สี่เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือ นะฮะ พุทธศาสนาสุภาษิตสุภาษิตที่ว่า ปฏิรูปการีทุรวาอุฏฐาตา วินทะเตทนังอันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือวายะเมเถวะปุริโสยาวะ อัฏฐสะนิปทา อันที่สามคือสันตุถีปรมังทนัง และสุดท้ายที่เราจะเรียนกันก็คือ อินาทานังทุกขังโลเกนั่นเองนะครับ คำแรกนะครับ ปฏิรูปการีทุรวาอุทธตาวินทเตทนังนะฮะคนขยัน เอาการเอางานนะฮะกระทำเหมาะสมย่อมหาทรัพย์ได้ ถ้าพูดรวมๆนะในเรื่องนี้ก็คืออะไรครับคนที่มีความขยัน นะครับสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้นะฮะจนสามารถทำให้เรานั้นเข้าไปสู่ความสำเร็จในชีวิตได้นะครับดังนั้นตาม พุทธศาสนาสุภาษิตคำนี้คือคนขยันเอาการเอางานนะฮะกระทำการเหมาะสมย่อมหาทรัพย์ได้ก็คือ พูดง่ายๆฮะคืออะไรฮะทำงานไม่หมักหมมนั่นเองนะฮะไม่ค้างค้างงานไม่หาเหตุผลต่างๆนะมาอ้างในการที่จะไม่ทำงานดังนั้นจึงถือว่าเป็นเรื่องของความสำเร็จขั้นต้นนะครับดังนั้นเรื่องนี้ครูถือว่า มีความสำคัญกับเราซึ่งในพุทธศาสนาสุภาษิตข้อนี้นะฮะอยู่ในหลักนะที่ชื่อว่าทิฏฐธรรมิกถประโยชน์สี่ซึ่งเราได้เรียนกันในครั้งที่ผ่านมาแล้วนะครับ สรุปก็คือคนขยันทำงานอย่างต่อเนื่องทำงานอย่างเหมาะสมนะฮะไม่ได้หมายถึงทำโดยไม่พักเนาะนะฮะแต่หมายถึงอะไรฮะรู้จักการบริหารเวลานะฮะทำงานให้เหมาะสมนั่นเองนะฮะสอนให้พวกเรารู้จักเห็นคุณค่าของความขยันนะครับแล้วก็กระตุ้นให้เราปรับปรุงแก้ไขนะฮะให้เราประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ คำต่อมานะครับก็คือวายะเมเถวะ ปุริโสยาวะอัตถสะนิปปทา เกิดเป็นคนควรจะพยายามจนกว่าจะประสบความสำเร็จนั้นความพยายามหรือความเพียรนะฮะหมายถึงความตั้งใจจริงนะฮะนักเรียนดูคำนี้นะความมุมานะบากบั่นนะฮะมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวแล้วในการทำงานให้ประสบความสำเร็จโดยที่เราไม่ได้ย่อท้อเลยนะครับดังนั้นเราต้องคิดเสมอว่าชีวิตเราคือการต่อสู้นะฮะ เหมือนที่ครูบอกว่า ศัตรูคือสิ่งทดสอบกำลังใจนะฮะการกระทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีความเพียร ขยันหมั่นเพียรนะต้องไปคู่กันนะครับแล้วก็จะทำให้เราแก้ปัญหาที่มันเป็นอุปสรรคของเรานะฮะดังนั้นจุดมุ่งหมายในการเรียนสอนให้เราเห็นคุณค่าของความเพียรนะฮะกระตุ้นให้เกิดความมุมานะบากบั่นแล้วก็เพียรพยายามทำงานจนความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับ คำที่สามนะครับสันตุถี ปรมังทนางความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่งเนี่ยสันโดษคือความยินดีในสภาพนะครับ และก็สิ่งที่ตนมีอยู่นะฮะยินดีตามที่มียินดีตามกำลังและก็ยินดีตามฐานะสมควรสมควรแก่ฐานะนั่นเอง สันโดษไม่ได้หมายถึงว่าเราไปอยู่คนเดียวนะฮะแต่ในทางศาสนาพุทธเราบอกว่าสันโดษคือเรารู้จักพอดีนะฮะหรือพอเพียงหรือพอประมาณนั่นเอง นะครับถ้ามนุษย์มีความต้องการเพิ่มขึ้นไม่สิ้นสุดนะฮะ ความต้องการนั่นแหละที่ทำให้เกิดความทุกข์นักเรียนดูบรรทัดที่สามนะถ้าตราบใดเรายังดิ้นรนไปนะฮะก็จะทำให้เราเจอแต่ความทุกข์ดังนั้นขอให้เรารู้จักคำว่าสันโดษสันโดษคือความพอเพียงยินดีในตนเองอยู่นะครับแล้วก็เป็นหลักธรรมที่เราเอาชนะความโลภได้เพราะว่าความโลภความต้องการที่ไม่จำกัดเนี่ยนะครับทำให้เราเกิดความทุกข์นั่นเองดังนั้นจุดมุ่งหมายในการเรียนหลักธรรมนี้ก็คือต้องการสอนให้เรานะฮะมีความสันโดษคือความพอเพียงนะฮะสันโดษย่อมมีสติรู้จักควบคุมความต้องการของตนเราเองนะฮะให้อยู่ในขอบเขตที่เหมาะสมแล้วก็ปฏิบัติตนให้ดีที่สุดเหมาะสมกับตามอัตภาพหรือตัวเราเองนะฮะจนประสบความสำเร็จนั่นเองหลักธรรมที่สามแล้ว อ่ะหลักธรรมสุดท้ายแล้ว อีนาทานังทุกขังโลเกการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกโอ้คำนี้ครูว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวกับสภาวะในปัจจุบันนะฮะการกู้หนี้ยืมสินนะฮะทำให้เกิดความทุกข์นั่นเองนะครับการกู้หนี้ยืมสินนะฮะก็เอาของคนอื่นมาแล้วมาใช้ตามเงื่อนไขต่างๆเนี่ยสุดท้ายเราเป็นหนี้เขาเราก็ต้องใช้นะฮะการหยิบยืมทรัพย์สินของคนอื่นมามาใช้จ่ายพูดง่ายๆคือไม่เพียงพอต่อฐานานุรูปหรือความหรือตัวเราเองนะฮะเกินกว่าฐานานุรูปเกินแก่ ความสามารถที่เราจะทำได้ทำให้เรากลายเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยจะทำให้เราเกิดเป็นความทุกข์เกิดขึ้นนะครับแล้วนักเรียนเห็นว่าการเป็นหนี้เป็นสินนี้ก็ทำให้เกิดเป็นทุกข์นะฮะทำการสิ่งใดก็จะต้องติดต้องขัดเพราะเรามีความกังวลสูงนะครับดังนั้น หลักธรรมนี้จึงถือเป็นหลักธรรมที่ควรจะเป็นหลักธรรมที่อยู่กับเราแล้วก็ให้เราให้ความสำคัญก็คืออีนาทานังทุกขังโลเกการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกจริงๆเลยสอนให้เห็นโทษของการเป็นหนี้แล้วก็หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงการเป็นหนี้นะฮะพร้อมทั้งรู้จักการเก็บออม เพื่อให้เราเพียงพอและพอเพียงนะฮะในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะครับ อ่ะเพิ่มนิดนึงบัตรเครดิตนะเครดิตนะเอ่อใน ในโลกนี้เกิดขึ้นครั้งแรกที่สหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้เราก็เรียกบัตรเครดิตนี้ว่าบัตรสินเชื่อดังนั้นการมีบัตรเครดิตก็เปรียบเหมือนกับการเราการนำเงินในอนาคตของเรามาใช้จ่ายก่อนแต่การมีบัตรเครดิตนั่นแหละนะฮะทำให้เราเป็นหนี้ เมื่อเราเป็นหนี้ถ้าเรามีมีกำลังในการชดใช้ก็ไม่ได้มีปัญหาแต่ถ้าตราบใดเราไม่มีกำลังชดใช้เราเอาเงินในอนาคตมาใช้เนี่ยเหมือนกับเราเริ่มต้นชีวิตจากการติดลบนะครับดังนั้นการมีบัตรเครดิตต้องรู้จักควบคุมนะฮะในการใช้ไม่ให้มันมากเกินไปนะฮะหรือเกินแต่ฐานานุรูปหรือเกินจากความพอเพียงของเรานั่นเองนะครับ อ่ะเรามาจับคู่กัน นะฮะจับคู่ความสัมพันธ์กันอันที่หนึ่งนะฮะความสันโดษ นะความสันโดษไม่ใช่อะไรครับ นะไม่ใช่ความเกียจคร้านหรือเฉยชา นะครับความขยันไม่ใช่การกระทำโดยไม่หยุดพัก นะรู้จักความพอดีนะครับ การทำอะไรให้บรรลุนะผลสำเร็จแล้วท้อถอย ไม่ใช่วิสัยของบุรุษและสุดท้ายการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกจริงๆนะฮะ อ่ะต่อมานักเรียนดูหลักธรรมสี่หลักธรรมที่เราเรียนกันอันที่หนึ่งนะครับปฏิรูปการีทุรวาอุฏฐาตาวินทเตทนังตรงกับข้อไหนฮะ ข้อนี้เองรู้จักปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาคนพัฒนาตนเองให้เป็นคนขยันนั่นเอง ต่อมาครับวายะเมเถวะปุริโสยาวะ อัตถสะนิปทาตรงกับ การกระตุ้นให้เกิดความมุมานะบากบั่นเพื่อที่เราจะประสบความสำเร็จในการทำงานนะฮะ สันตุถีปรมังนะท่านหนังก็คือรู้จักควบคุมความต้องการไม่โลภนะฮะของเราเองให้อยู่ในขอบเขตที่เหมาะสมและสุดท้าย อีนาทานังทุกขังโลเกเป็นไงฮะรู้จักใช้นะอย่างประหยัดและรู้จักเก็บออมนะครับแล้วก็รู้จักเก็บรักษานั่นเองนะครับนี่คือพุทธศาสนาสุภาษิตสี่ข้อสี่ สี่หัวข้อที่เราได้เรียนกันนะครับ สรุปความรู้ภาษิตทางพุทธศาสนาเป็นคำกล่าวสั้นๆแต่แฝงด้วยนัยยะสำคัญมีข้อคิดคติเตือนใจให้กับเราวันนี้เราเรียนอยู่สี่เรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือนะเกี่ยวข้องความขยันนั่นเองคนขยันปฏิรูปการีทุรวาอุทธตาวินทเตนะฮะท่านหนังก็คือคนขยันเอาการงานทำงานให้เหมาะสมย่อมหาทรัพย์ได้ วายะเมเถวะปุริโสยาวะอัตถสะ นิปทาเกิดเป็นคนควรพยายามจนกว่าจะประสบความสำเร็จนะครับ หลักธรรมที่สามสันตุถีปรมังท่านหนังก็คือความสันโดษไปฮะ ความพอเพียงนั่นแหละเป็นทรัพย์อย่างยิ่งนะครับและสุดท้ายอีนาทางทุกขังโลเกการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกนะครับพุทธศาสนาสุภาษิตสอนให้เราเนี่ยเห็นโทษของการเป็นหนี้นั่นเองนะครับ ดังนั้นวันนี้เราเรียนกันเพียงเท่านี้ครูฝากพวกเราว่าเดี๋ยวเราจะมาเจอกันคราวหน้าในหัวข้อของพระไตรปิฎกเรื่องของการสังคายนาและการเผยแผ่นะพระไตรปิฎกวันนี้เพียงเท่านี้ครับเจอกันคราวหน้าครับสวัสดีครับ